หัวข้อก็คือการเทรดที่ดี คือเทรดแล้วสบายใจนะครับ ก็คือการเทรดที่ดีนะครับ ก็ผมอยากจะให้ทุกคนนะครับรู้ไว้ว่าการเทรดที่ดีเนี่ย ไม่ใช่การเทรดแล้วเครียดนะ การเทรดแล้วสบายใจเนี่ยองค์ประกอบก็คืออะไรรู้ไหม องค์ประกอบก็คือว่า การเงินของเราเนี่ยออกออเดอร์ไปแล้วเนี่ยไม่เสียดายและไม่เสียใจ ยอมรับได้ว่าจะเสีย ยอมรับได้ว่าจะกำไรนะครับ ไม่ต้องจะเป็นแบบ ไม่ต้องเอาเยอะแบบเขา เราอยากได้เป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้องทำตามเขานะครับ เราเอาที่เราสบายใจ ความสบายใจแต่ละคนเนี่ย มันไม่เท่ากันนะ บางคน สามพัน สบายใจ แต่บางคน สามร้อย ก็ไม่สบายใจเหมือนกัน สิ่งสำคัญเนี่ยเราจะต้องคุยกับตัวเองให้แน่ชัดก่อนว่าเราเนี่ยสบายใจราคาที่เท่าไหร่ หากเรารู้แล้วเนี่ยเราก็กดออเดอร์ไปแบบนั้นเลย มันจะทำให้เราเทรดแบบ สบายใจนะครับ ก็การเทรดแบบสบายใจเนี่ยถ้าเราทำบ่อยๆแล้วเราจะชิน เราชินแล้วเราจะสามารถเทรดได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ นะไม่รวมเรื่องแผนของเรานะว่าแผนของเราเนี่ยเป็นแบบไหนเทคนิคของเราเป็นแบบไหน อันนี้คือเป็นเรื่องการเทรดเราสบายใจนะครับ ก็คือผมจะแนะนำทุกคนว่าถ้าทุกคนเข้ามาในวงการเทรดให้เทรดแบบสบายใจก่อนนะครับนะฮะก็คือใช้เงินน้อยนั่นเองนะครับนะฝากติดตาม Bankr Trader สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับ